Good morning ครับผม ก็สวัสดีวันที่2ของทริปครับผม เช้านี้ก็ ประมาณตี 5เนาะที่ตื่นมา ลองเริ่มด้วยการจิกแล้วกันนะครับผม เมื่อกี้โดน น่าจะเป็นไอสัตว์ขาดไปเลย โอ้ย หวังโดนแต่เช้า ตัวใหญ่
เช้าต้องโดน
เอาแต่เช้าเอาแต่เช้าเลย
ใส่
พี่ ตัวใหญ่เช้านี้ครับ ปลาอีหยัง
มาแล้วมาแล้วพี่
โอ้ยขาวขาวมาแล้ว จุ๊บ โอเคเรียบร้อย โหไซส์สวย
แต่เขาได้หอบ
ไซส์พอได้ เหนื่อยนะครับเนาะ
หอบเลย
<laughs> โอ้เย่ ไซส์สวยแต่เช้าแล้วเว้ย สวัสดียามเช้าครับอาโจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันที่2
วันที่สองเจ้าวัน
ได้ข่าวว่าแต่คืนเขาได้กันไปเยอะเลย
จัดหนัก ประมาณ <coughs> รวมหนึ่งตะกี้ <coughs> 11
11 ตัว
รวมหนึ่งตะกี้นะ แต่ <coughs> เจอแดงเขี้ยวไซส์นั้นใหญ่มาก อยู่ทางหัว
ป่ะเดี๋ยวปาไปดูนะเนาะ
อ่ะป่า ท่านผู้ชมไปดู
ขอดูแดงเขี้ยวยักษ์เมื่อคืนหน่อยครับ โอ้โห ตัวนี้เหรอ
ครับ
โอ้ใหญ่จริง ดู โอ้ยปลาเนื้อดีเนาะ
ครับ
จ้า ปลาลุยกันต่อวันนี้
บ้านเราขายโลอะไร ไม่ค้ารับโลเลย
200 กว่าครับ
200 กว่า
อ๋อแล้วว่า
ครับ 208
ที่ตลาดแถวนี้นะ
ครับ 208
ถึงตลาดก็ไป300 400น้ำมัน300นะ
นี่อาหารขึ้นเล้าครับผม
ฮะ
ขึ้นเล้าขึ้นห้างครับ
คือเรา
ขึ้น ภัตตาคารแล้วนี่ครับ
ใหญ่มาก
ใหญ่11ตัว รวมไม่กี่
ป่ะลุยกันเนาะเจ้านี้เนาะ
เดี๋ยวคงจะย้ายหมายเข้าสีทองเจ้านี่นะ
ครับผม อ๋อ
ย้ายหมายเข้าสีทอง
ครับ
น้ำประมาณ50
รอสว่างอ่ะ
150รอสว่างครับรอไต่
โอเคครับผมไป โอ้โหแล้วก็แบบสว่างคาตาเลยนะครับผมเช้านี้ พี่ๆ เขาก็จะเคลียร์ปลากันนะครับ
แดงเขี้ยว
ถือว่าเปิด คลิปดีอยู่
แดงเขี้ยวกี่ตัวนี่ มี
ลบก่อน
ตัวใหญ่ได้ไหม
โอ้สุดยอดได้คืน
ไม่ใช่สู้เลยนะ
ฮะ
ไม่สู้
ไม่สู้เลยเหรอ
มานิ่งๆเลย
นี่แต่เจ้าผมโดนไอ้ตัวนี้เลย
ช็อกเลยว่ะ
ตัวไหน
พุด
น่าจะ
ซาก
ซากอะ
ฮึด
ตาแดง ไม่ลอย
เช้านี้ เขาเคลียร์ปลาเพื่อเตรียม ไปลุยหมายต่อไปนะครับผม บรรยากาศดีนะ เอ้า มาแล้วตื่นแล้วเหรอครับ
ตื่นแล้วครับแต่คืนรับตี สอง คืนมันมาก เมื่อคืน
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันหมายต่อไปแล้วกันนะครับ
คืออะไร ทาง
บรรยากาศโคตรดีเลย กับการใช้ชีวิตบนเรือวันที่2เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนดีกว่า เพื่อเตรียมลุยหมายต่อไป <laughs> โอเคเดินทางมาถึงหมาย2แล้วนะครับ หมายสีทองเนาะ
ครับ
โอเคมาเดี๋ยวลุ้นกันครับ โอเคตอนนี้ก็เดินทางมาถึงหมาย สีทองนะครับตอนนี้คือเรือเขาจะไม่ทอดสมอเนาะทุกคนเพราะว่าน้ำมันลึกประมาณ150 เมตรนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะพยายาม ลอยลำแล้วก็รักษาตำแหน่งไว้ให้พวกเราตกกัน รอบๆเรือนะครับ ประมาณนี้ก็หวังว่าเราจะเจอฝูงของสีทองนะครับผม ตอนนี้ทุกคนบนเรือก็ยังไม่มีใครเมาเรือนะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี
นิมิตหมายที่ดี
ฮะนี่มันหมายที่ดี
นิมิตหมายที่ดี
มาลุ้นกัน
คิดว่าผ่านแล้วยัง
ฮะ
คิดว่าผ่านแล้วยังคืนวันที่สอง
น่าจะผ่านแล้วฮะ
ผ่านแล้วไม่เมาแล้วนะ
ไม่เมา
อ๋อ
ไม่เมาแล้ว
ไม่เมาครับแต่ ผมเมาตลอดเมาเหล้า
<laughs>
ผมเมาตลอด
เมาตอนเย็น
เมาตอนเย็นครับ
<laughs>
ตอนเย็นผมเมาแล้ว
โอเคครับผมพี่โตกำลังเช็คเหยื่อนะฮะ
ครับ
โอ้
อุ้ย
น่าจะยังเช้า
สีทองนี่มันต้องขึ้นนู่นนะ3 โมงเช้า9 โมง 10 โมงนู่น
นี่น้ำมันเย็นสายหน่อย
เหยื่อที่ใช้ก็เป็น
รอ
เนื้อปลา มันเป็นเนื้อปลาอะไรนะครับ
ทั้งหมด
ปลาโอโหลดครับ
ปลาโอลอดนะครับเป็นเนื้อปลาโอลอด เขาจะหั่นเป็นท่อนๆเนาะ
ครับ
เชฟ ลุยกันต่อ ปลาตัวแรกพี่โตมาแล้วครับ
ข้าวกันกินข้าวกันนู่นมันสบายไปแล้วมันหองท้องแล้วมาม่าแล้ว
เมนูข้าวเช้าวันนี้
มาไปอยู่ข้าวมา
เขากินกาแฟกันนะผมกาแฟหมายตัวเข้าห้องน้ำ
ผัดผักบุ้ง
เออ
ไข่ยำไข่เค็ม
ไอ้โจนกาแฟไป
กุนเชียง เมนูเช้านี้ครับผม Let's go ข้าวต้มแสนอร่อย
ต้นมะม่วงอร่อย
เรือเพนสุขทำกับข้าวอร่อยมาก สุดยอด เขาบอกว่า พี่โตบอกว่า พ่อครัวในภาษาเรือเขาจะเรียกว่า อะไรอ่ะซุม จุมโพนะครับทุกคน มันเป็นภาษาอะไรตัว
ของเรือก็คือหมายถึงพ่อครัว พ่อครัว
ไม่ได้มันมาจากภาษา ซุมโอซุมโม
นะ มาลายูอะ
ซุมโพ มาจาก
ว่าไปเลย
ภาษาอย่างงูเนาะ
ว่าเดา
เออ
ยึดอ่าง
ซุมโอก็ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะ ว่ามันมาจาก ภาษา มันต้องมาจากภาษาพื้นถิ่นจากไอ้อย่างสักอย่างอ่ะ ไป ลุยกันต่อ
เหยื่อถึงปืนปั๊บโดนปุ๊บเลย
ไอ้ย่า พี่โตกระโดดนะครับ สันหนึ่งหนึ่งสันหนึ่งหนึ่งสองตัวพร้อมกันเลย
5 เมตรครับ4 เมตร 3 เมตรมันสู้ครับ
ตัวเดียวเลยครับตอนนี้ก็มาสองตัวแล้ว
จ้า
ลู่ลู่ลู่ มา โอ้ สวยงาม ว้าว โอ้ย โอ้ ชั่วโมงนี้กินจัด
กับปลากิน
กินโคตรจัดครับ
ตัวนี้มาอะไรนี่
อุ้ย
อ้าวตาเบี้ยว
กินโคตรจัดครับ
สองหรือเปล่า ตัวเดียว
แดง ไอ้เหรอไอ้เหรอมันชื่ออย่างไรตัว
ตัวเดียวสีทองสีทองครับครับผม
สีทอง โดนกันรัวๆนะครับทั่วเรือนะครับดูครับผมแป๊บเดียวครับ Oh my god หมดมันหมดดื้อๆเลยเหรอพี่แบทอ่ะ ตายห่าละ100 กว่าเมตร หมด ไฟหมด เราบอกเพิกบัตรนัดเพิกนี่พร้อม
มาแล้ว
เออ แบตหมด แบตลอกหมด หอบเลย แม่งชาติแต่คืนเนี่ยผม กิ๊กตั้งแต่ตี 5กำลังได้เยอะเนี่ย เอาละครับสองคันพร้อมกันนะฮะตอนนี้ มาแล้วของนุมาแล้ว
ตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่อยู่ นั่น
ตัวโน่
เอา
โอ
จับหน่อยจับหน่อยทองใหญ่
้
สีทอง จะไม่เอาตะขอมาหน่อยสายมันลื่นหิ้วไม่ไหว
โอ้โห หอบ โอ้โห เดี๋ยวมาชมกันครับ ประมาณ4 3 4ได้ ตัวเนี้ย
เกิน5 โล
เกิน5เหรอ
ป่านี่น้ำหนัก
อ๋อ
นุ ทำได้ไงเนี่ย
โอ้โหธรรมดาที่ไหน
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
ไปอ่ะปลาแดง
ปลาอย่างเนี้ย
สีทอง
สีทองทำไมตัวมันยาวอ่ะนะ นี่สีทองนะครับผม
yes มา
เรียบแล้ว
อ้าว พันกันแล้วไปได้ครับพี่ไปเดี๋ยวนี้
น่าจะกินทั้งวัน
กินแบตเรือ
แล้วก็น่าจะกินทั้งวันเลยดูตัวครับ เดี๋ยวดูตัวนะครับ ดูตัวครับ ดูตัวนะครับออกกล้องหน่อย
เหนียวว่ะ
เหนียวมันร้อน
โว้ว ปลาพิโต้ครับไซส์สวย มีปลาทุกกระชังทุกกระก้าเลยอะ โอ้โห
แต่มันหวานนะนุ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงกว่าแล้วนะครับ เมื่อกี้คือเราตกสีทองกันกำลังสนุกสนุกเลยนะครับปลากินจัดมากนะครับ แต่เผอิญอ่ะมันมีเรือเร็วจะวิ่งเข้ามาหาเราครับ ไต่เลยบอกว่าต้องหนี ที่แรกผมก็งงว่า ทำไมไต่ต้องหนีเนาะ ตอนนี้เข้าใจละคือ พวกเรือเร็วอ่ะ เขาจะเข้ามา mark ตำแหน่ง เขาจะมา mark ดาวเทียม ในจุดที่เราเจอปลา พูดง่ายๆก็คือในทะเลเนี่ยมันกว้างมากถูกต้องไหมครับคือมันกว้างมากแล้วไต่อ่ะเขาก็จะมีหมุด ดาวเทียมก็คือว่า เขาสามารถ mark และติดจุดได้ว่า จุดเนี้ยมีปลากินอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือมันจะเป็นแผนที่ด้วย ไม่ให้เราหลงด้วยนะครับ ไอ้พวกเรือเร็วมันก็แบบว่าจะขับเข้ามาหาเราปุ๊บมัน mark ตำแหน่งปุ๊บมันก็ไปนะครับ ก็คือไต่ก็ไม่ยอมเสีย ดาวไปเนาะ เราเสียเวลาประมาณ2 ชั่วโมงอะคิดว่านะ คือเราก็วนๆแบบหลอกๆมันอะไรเงี้ยผมก็เลยเข้ามานอนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงหมายละไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ข้างนอกเนาะเดี๋ยวไปลุยข้างนอกกันต่อเนาะไป ไปลุยกันต่อนะครับลูกพี่
ครับผม
เข้าตอนนี้เข้าใหม่
ต่อครับ หมายเก้าที่เจ้าครับ
อ๋อใหม่กันเหรอเจ้า
ครับ
โอเค ลุยกันต่อครับผมแต่เจ้ากินดี
พอดีมีกินดีครับแต่พอดีมีเอฟเฟกต์ขั้นหน่อย
อ๋อ
มีเรือ เร็วเข้ามาจะมามากมายครับก็เลยต้องหนีก่อน
ต้องหนีก่อน
หนีเพื่อเพื่อนหู
ครับผม
ว่าจุดนี้ป่ากินมีนะ แล้วก็ก้อยวนไปเข้ามาใหม่ครับ
อ๋อ โอเคลุยกันโห ปลาที่เราใช้เป็นเหยื่อนะครับผม มันมีชื่อเรียกว่าปลา
โอหลอด
โอลอดนะครับ แล้วก็มีหมึกนิดหน่อยเนาะมีหมึกนิดหน่อย การก็คือเราจะแล่เอาแต่เนื้อนะครับก้างเอาเก็บไว้ต้มกิน <laughs> ก้างเราทิ้งเนาะ โอเค
กลางเอาทิ้ง
พี่แล้วเขาเกี่ยวเป็นตัวเลยไปได้เหรอ
เกี่ยวเป็นตัวเลยมันมาใครเอานะ
แบบเกี่ยวเป็นตัวอย่างนี้นะแบบไม่ให้เอาอ่ะ
ครับ แต่ตกเก่าทานได้อยู่ถ้าตกเก่าทานก็
อ๋อ
บ้องเข่ง
อ๋อ
ตกปลาเก่าไปอย่างนี้
แต่ถ้า เนี่ยดูเนาะ
เป็นตัวเลย
โดนแล้ว
ตั้งนาน แต่ตัวนี้
หลวม
ตั้งนานหลวม
ว้าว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 
เพราะว่านานไง
โอ้โหดูมันออก
ถอนบอกว่า
มีสิทธิ์โดน หลายตัวเนาะพี่เนาะ ไปตามลุ้น
โดนแล้วจ้า
นี่ โอ้หมายนี่มันเด็ดจริงเว้ยค่ะมันกินรอบเรือเลยเว้ย
ตัวนี้ถ้าแบบสองตัวก็มีไซส์เนอะตัวนี้ โอ้สู้กันอยู่แล้วโอ้โหออกนะเนี่ยนี่ออกนะเนี่ย
มันดึงออกเนาะ
ออกนะเนี่ย
ว้าวสวย สวยมาแล้วครับมาแล้ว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 
สอง
กี่ตัว
เอาหน่อยเอาหน่อย
ว้าวสาม อู้ไซใหญ่ อู้
ตัว
สามตัวมั้งอ่ะ
โอ้ยเราไม่ต้องวัดเลยต่อไปปล่อยมันกินไปก่อน มันกินตั้งนานแล้ววัด
กี่ตัว
สามตัว
โอ้โห
โอ้แล้วก็ไซส์ดูไซส์
โอ้
ใหญ่สุดเลยอ่ะ โอ้ยว่าทำไมไม่ขึ้น้ได้ใช่ไหม
โอ
โอ้ย
โอ้สวยสวยพี่สวย
สามโต
โอ้โหสุดยอด
อันนี้เข้า
เอาอีกแล้วครับผมโอ้โห
ขนาดเบรกแข่งนะ
ชุลมุนวุ่นวาย
ขนาดเบรกแข่งขนาดนะ มีหยุดมีสู้อันนี้เข้าอันนี้หยุดหยุดอันนี้มีหยุดหยุดหยุดโอ้โหสู้
สงสัยจะสามมันมากอะ
ได้จะ3 ตัวแถมแล้วค่ะ
<laughs> อ้วนมาแล้วโอ้โหกินรอบเรือเลยครับผมตอนนี้โคตรมัน สุดยอด ว้าว
มันน่าจะเป็นปลาเล็ก
ข้างหลังก็โดน
สีทองวะ
ว้าว
อยู่บนเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
โอ้
ใหญ่นะใหญ่นะเนี่ย
โอ้
บักเทพ
ขาดไหมวะไม่ขาดนะ
ว้าวโอ้ยหมา
ใจ
ไม่ธรรมดา
เอามากำสอง
ไม่ธรรมดาเลย
กี่ว่าใหญ่แล้ว
ตัวเมื่อกี้ว่าใหญ่แล้วนะโอ้โห แต่ใหญ่มากครับ
อุ้ย ก้มมาก็ไม่บอก
มาแล้วสวัสดีตอนเย็นครับผมตอนนี้ เราเข้ามาหมายน้ำลึกประมาณ 50-60 เมตรครับก็จิกเล่น ตอนนี้โดนตัวแล้วเดี๋ยวมาดูกันปลาอะไร แต่ตัวไม่ใหญ่อ่ะ สาก โอ้ดีไม่ขาดเนาะ
ดูมันเลยไปละ
โอ้โหแกงเขียวหวาน เมนูเที่ยงนี้ครับผม แกงเขียวหวานไข่เจียวผัดผัก โอเค คืนนี้ก็เป็น ปลาดิบ ไปฮะพี่
ปลาเหลือง
อันที่เหลือง
อินเดีย
เหลืองอินเดีย
ครับ
ไม่ใช่
จิ้ม
พอถูกเราก็ไม่ได้ใช้
เหลืองอินเดียนะครับ
เหลืองเดียนี่ก็เนื้อนุ่มดี
ทุกเย็นเราจะมีปลาดิบเนาะ
ครับทุกเย็นทุกมื้อครับไม่ใช่ทุกมื้อทุกเย็นครับ
ทุกเย็น
แต่มากล้าจิ้มนักนะผมกลัว ช็อก เหลืองเดือครับเนื้อนุ่มครับปลาทะเลนุ่มครับ
เนื้อนุ่ม หวานนะครับ
มันคืนครับ
คุณ
คืน มันคืนใช่ไหมครับอันเนี้ยครับคืนขนาดนั้นนั่ง
อ๋อ คืนนี้ก็คือเขาจะอยู่ตรงนี้
ครับนอนตรงนี้ ดูว่ามัน
แต่ถ้าป่าไปกินเขาก็ย้ายอยู่ครับ
ถ้าป่ามันอย่างนี้อยู่ใจเพื่อนมัน
อ๋อ
ดูก่อน
โอเค จับไป โอ้โหโอ้
โอ้ผมมีโลโก้เลยไปว่าผมแยกไปเลยนะ
แตกยังวันนี้แตกยัง
ฮะ
แตกหรือยัง
โอ้แตกมูจะแตกจะได้แล้ว
<laughs> วันนี้ก็ถือว่าม่วนดีนะตัวเนาะแต่ว่าม่วนแค่ช่วง
จานก็บอกไอ้นก ครับผมม่วนเลยอะวันนี้ม่วนแต่
9 โมง 10 โมง
9 ถึง 10 โมงอะ9 ถึง 11 โมง แล้วก็
หลังจากนั้นก็บอกเป็นชิ้นเป็นอันเลย
มีเอฟเฟกต์ครับ มีอย่างขั้นอย่างที่ต้องหนีจากทั้งที่ป่ากินอยู่ก็ต้องหนี
ได้
แล้วก็พลิกเข้ามาใหม่ก็มันก็ห่างๆไปละแต่ก็ยังกินอยู่ วันนี้300 โลมีครับ
จัดไป
วันนี้สีทองล้วนๆมีเก่า มีล่องจุน
ท้ายเรือมาแล้ว
โอ้โหท้ายเรือมาแล้วถ่ายเลยพอดีเลยหมูสี
โอ้ โอ้ย
หมูสีหมูสี
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
หมูสีหมูสี
หมูสี
เดี๋ยวเพิ่งไป
โอ้โห
พี่
ตัวเรือโชว์หน่อยนี่กำลังออกกล้องโอ้โหหมูสีตั้วนี้สวยเลยครับ
โอ เหมือนปลานิลเลยครับเหมือนปลานิลเลย
ดินหน้าดินเหรอ ดินหรือหน้าดินหน้าดินนะ
เหลืองอินเดีย
อันนี้ เหลืองอินเดีย
บับ
เนื้อมันนิ่มครับหวาน
นิ่มหวานนะ
อร่อย มาก ได้แล้ว
เนื้อเหลืองอินเดีย โอ้เฮ้ยโจโลวะเฮ้ย นี่เฮ้ย
ถ้าไม่ชอบเลยเด้อ
เหลืองอินเดียฮะ โอ้ โอ้โจโลไปหน่อย
กินซาชิมิจะเป็นคนที่ไหนครับ
ญี่ปุ่นคือ
<laughs>
เหลืองอินเดียเนื้อนุ่มหวาน แต่ไอโอไลโอดำเมื่อวานอ่ะมันส้ม
แต่
เปรี้ยวๆ
โซ
อันนี้สู้เคี้ยวเนอะ
อู้เมืองติดเมืองตั้งหลาย
เนื้อมันเหนียวเนอะอันนี้
นี่
สู้ฟันเนอะ
สู้ฟันงึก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 อร่อยนี่แหละความสุขของ การมาตกปลาเลยอย่างเดียวของผมนะ กินปลาดิบ
ถ้าเราไปอยู่ที่เชียงใหม่เรากินนี่จานนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
โหผมว่าน่าหลักพันอ่ะ
นี่นะเพื่อนเต็มจาน
น่าหลักพันอ่ะ แต่หากินไม่ได้หรอก
มันหากินไม่ได้
<laughs> เชียงใหม่อ่ะ
มันไม่สดมันมีอาจจะมีแต่ไม่สด มันมีแต่อาจจะไม่สดแต่ดูก่อนบานเนี่ยเข้ากัดอาหารทะเลแผงอาหารทะเลมันเคยหันครับ
ถ้ามาคือไม่ได้กินอ่ะ
สีทองเนี่ยมาหันเลยไอ้เก่านี่ขึ้นห้างอย่างเดียวเสียต้องเฮง แปลงเลยแปลงเลยครับ
แต่พรุ่งนี้
ลักพัน
เราจะไปกล่าววะ
ถ้าเป็นเอาโลละพันแม่นเนาะ
โลมีครับมีแน่นอน
แล้วต่อ
ครับ
จะไปเก่าเมื่อ
พรุ่งนี้ดันขึ้นเหนือไปเก่าครับออกจากนี่ประมาณเที่ยง
อ๋อ
วันนี้ต้องมาหลุมเดิม
กินแล้ว
สีทองก่อน สีทองก่อนแล้วก็ พอสีทองมันห่างเขาก็จะขึ้นเหนือดันขึ้นเหนือไล่เก่าครับ แต่ก็ยังว่าไปทางเหนือของอยู่ในน้ำต้องทำใจ ถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็คืออาจจะพลิกมาทางเก่า ครับข้างหลัง อัดแล้ว ใครเหรอเม
มาแล้วครับกับข้าวเย็นนี้ครับผมเก๋าเหลือม ตัวนี้พิงกี้ครับผมหายาก ผัดกะเพรา ปีกไก่ทอดโตชิมพิงกี้นะครับหายากนะปลาหายาก
บ่เคยกินเหมือนกันนะ
อะ
บ่เคยกินครับ
โหขนาดพี่โตลงมาหลายรอบแล้วนะ
โอ้เนื้อเหนียวเนื้อเหนียวขนาดเนาะ ให้เด้งขนาดนะโอ้โหนี่นะครับคำใหญ่เนอะฮ้อนกะหา
มา
ลวกปากกะหา
โอ้โห ลุย
ปลาตัวนี้มัน ลงสื่อไปได้กะ
ได้กะ มันจ่ายแล้วนี่ ไปนะครับ
ยุ่ยๆเลยละอะไรในปาก
ไอ้ยา
จิ้นมันนะแต่หนังมันเหมาะ
เหนียว อ๋อแล้วรสชาติเหรอ
หวาน แต่มันผสมอันนี้แล้วอ่ะ มันได้กลิ่นของมันสดๆเนาะมันเป็นของน้ำอันนี้ละอร่อยครับอร่อยสุดยอดครับ
อ๋อ นี่นะครับเป็นเมนูปลาพิงกี้นะครับผมซึ่งแบบหายากโคตรๆเลยนะ ขนาดพี่ตู้มาบ่อยยังไม่ได้กินนะ
ไม่ได้กินจริงๆเกาเหลิมนี่กินบ่อย
เดี๋ยวผมจะลองชิมดูครับ
ต้มยำ
มันลายเหมือนงูเหลือมเหรอ
เนื้อมันนุ่ม
เก่า
ยุ่ยๆ
มันหลายเก่าหลายเก่ามาก
ก็อร่อย7 เต็ม 10แล้วกัน มันจืดอ่ะ จริง
ขอลองชิมเหมือนเปิ้ลในโคในมันอ่ะ
ดูนุ่มจืด
เอาโคในก่อนนะ
กินดีพวกอ่ะ
ไม่ขาว เนื้อขาวครับ
ฮะ
เนื้อขาวนะขาขาว
เนื้อขาว
ขาว
อ๋อ
มักสีขาวเอาอันนี้เนื้อมัน
เนื้อจืดเหรอ
เนื้อโอ้ยบะจืดนะโอ้ยถึงนะ
ไม่จืดเหรอ
ถ้ามันละลายในปากมันเนื้อมันไม่ได้ก้อนเป็นก้อนนั้นนั่นน่ะ
ใช่ใช่ แต่ก็หวานหวานนิด
หวานนิดๆใช่หวานนิดๆ
ปลาไม่กินครับมันก็เลยยังเหลือ
ๆเฮ้ย อ้าวโอเค เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเบ็ดเพื่อไปลุยหมายต่อไปนะครับผม วันที่2ก็เหมือนเดิมเราจะใช้เป็น ตุดห่วงเบอร์20ของจินดามณีนะครับผมเบาอ่ะพี่ว่าปลากินดีกว่า1ซองมี4ตัวเนาะ เดี๋ยวไปลุยหมายต่อไปหมายต่อไปเราจะไปทอดสมอกันนะครับ รับรอง ได้เยอะ
มีลูกหมุนไง
กินดี
กินดีกว่าแต่ของอื่นไม่ค่อยกินนะ
ไม่ค่อยกินกินไม่ค่อยอยู่กินไม่ค่อยอยู่
ตายละสปอนเซอร์รักตายอะไรเงี้ย
เบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่า
ตัวเบ็ดอื่นไม่ค่อยกินนะ
ไม่ค่อยกิน
เอาละเว้ยเอา งาน
เอ้า
งาน งาน งาน
กินแล้วไหม
งานทำ เอ้ยเร็วเร็ว
เบาเอวแข็งแล้วพี่ต้องย่อช่วย
เร็ว
เสียง มา
จะออกมันเลย โอ้ไม่ครับวันนี้
ซาก โอ้แน่นอน
ซาก
บอกแล้วช้า
ซากไอ้ซากไอ้ซากไอ้ซาก
ว้าว
นี่แหละข้าวต้ม
เนี่ยข้าวต้มเนี่ย
นี่แหละข้าวต้ม
ก็ต้มมาช่าง
ดีแบบพุทธ
ไปเบี้ยว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่สู้แล้วเบาแล้วนะไม่บอกเลยมันต้องดูไอ้ตัวลูกหมุนนะ
สายแป้เนาะ
โอ้โห คืนนี้ลมค่อนข้างแรงครับผมแล้วก็เมื่อกี้มีฝนด้วยเนาะเราก็เข้าไปหลบฝนกันนะครับ ลมแรงโคตร Day 2มาแล้ว อุ้ยอย่างขามากากนะ
ไอ้เก๋า
เก๋า
ใหญ่นั่นน่ะ
ไอ้เก๋าพ่อลายต่อ
ต่อ
ว้าว
ป่าเพชรไผ่ทำเนี่ย ป่าเพชรไผ่นี่เดี๋ยวนี่
โชว์ของหน่อยจ้า
นี่นะครับปลาลายตอก
ลายตอก
หลังฝนหยุดตัวนี้น่าจะประมาณ2 โลมีนะครับตัวใหญ่มาก
ทำอะไรอร่อยเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกัน
แกงส้มครับ
แกงส้มปลาตอก
เออ
มันจะมัน
ได้เล่น
สวยแล้วนะเนี่ย
สวยเลยครับสวยเลยวู้ สุดยอด เฮ้
ขอเอาจับไว้ดี
ครับพี่เอาเลย ข้าวต้มรอบดึกครับผม
พวกไปไหนหมดละ
อุ้ยป๋าพี่
กินตั้งนานแล้วเนี่ยความรู้สึกมันได้อะ
โอ้
แต่ตอกหมดตายนะ
หมูซื้อ
มันนึกว่าก็ได้
อ่ะโอเคแล้วต่อปิดคลิปคืนนี้ครับ
ครับผม
ก็
ไว้เจอกัน พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าเนาะ
ครับ
วันนี้เราก็ลุยกันเต็มที่แล้ว
ครับแล้วก็เดี๋ยววันพุธก็ลุยสีทองหลุมเดิม
ลุยสีทองหลุมเดิมแล้ว
ถ้ายังกินอยู่ก็ยังจะอยู่อยู่แต่ถ้าบ่กินหรือว่าห่างก็จะดันขึ้นเหนือแล้วครับ
เกาทัน
ครับผม
โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ
ครับ
โอเค ปิดเกมด้วย ไอ้เหรอ
ลายตอก
ลายตอก